กัน ยืนตรงนะครับ แล้วก็ ร่วมกันร้องเพลงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากปีนี้เข้าสู่ปีใหม่ เราจะก้าวเข้าปีใหม่ ด้วยความ ภาคภูมิใจนะครับ ในความเป็นไทยของเราด้วยเหตุการณ์บ้านเมืองในตอนนี้นะครับ แบงก์ก็เลยนะครับ อยากจะ ให้สิ่งแรกเลยในการเข้าสู่ปีใหม่ ที่เราจะทำพร้อมๆกันคือการ เปล่งเสียงร้องเพลงชาติไทย นะครับ เพื่อเป็นการสดุดี ครับอ่ะ
7 6
6
5
5 4
4
3
3 2
1 ครับทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับ และก็แฟนคลับขอสดุดีให้กับ นายพลทหารทุกๆท่านนะครับ ที่ ปฏิบัติหน้าที่ สละชีพเพื่อชาติเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยของเรานะครับ และก็ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปีใหม่นะครับ ปี 2569 ครับ หรือปี 2026 นะครับ ปีใหม่นี้อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่ปีเก่านะครับ ปีใหม่แบงก์ก็
โอเค
ขอเป็นตัวแทนนะครับ ของชาวคณะศรรามน้ำเพชร อวยพรให้กับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ และก็ชาวไทยทุกคนในปีใหม่นี้ ให้พบแต่ความสุขกายสุขใจ และก็ประสบความสำเร็จในชีวิตสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขในทุกๆวันเงินทองไหลมาเทมาสำหรับปีที่ผ่านมานะครับ ศรรามต้องกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ ทุกแรง support ที่ช่วยให้พวกเรานะครับ มาถึงวันนี้ได้ เราผ่านเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีมามากมายในปีเก่า เข้าสู่ปีใหม่นี้ เราจะมาร่วมสร้างความทรงจำที่ดี สร้างผลงานที่ดีเพื่อแฟนคลับทุกท่าน และเราก็จะเป็นรอยยิ้มเป็นความสุขให้กับแฟนคลับทุกๆคนในทุกๆวัน และที่สำคัญขอให้รักพวกเราและเชื่อมั่นในทีมงานศรรามน้ำเพชรแบบนี้ตลอดไป ขอให้เฮงๆรวยๆ แล้วก็ Happy New Year ทุกท่านเลยครับ Happy New Year ครับ เดี๋ยวชมการแสดงกันต่อนะครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคร
เดี๋ยวแสดงต่อนะครับแสดงจนจบเรื่องเลัย
บ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนรวย รวย รวย ขอให้มั่งมีสีสุขตลอดปีและตลอดไปและอยู่เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานศรรามไปนานๆนะครับ
วัยรุ่นศรรามเขาดาวหน้าเวที
โอ้ มาผิดหัวซะแล้ว
ครับ
หายดีไม่บิดเข้าตัวเอง
ขอบคุณครับ Happy New Year นะ
ฟันหาย เลย
เดี๋ยวเราแสดงต่อนะครับ
ครับ
แสดงจนจบเรื่องเลยนะครับ